ด้านหลังนี้คือร้านชื่อว่าพิ r รช k ี p i r o s ชกี้ค่ะเป็นขนมปังของประเทศรัเสเซียมีสัมเพสรีที่เราพูดถึงนะคะว่าจะเป็นเบเ,เกอรี่อ,อกแนวจีนจีนฮ่องกงฮ่องกงหน่อยนะคะดูเขาอยากกินบาร์บีคิวพอคมเบารู้สึกในการเดินขึ้นเขาเป็นไงบ้างไม่ชินแต่ก่อนเดินได้แบบภายใน2นาทีอะตอนนี้2นาทีเพิ่งถึงตรงนู้นอะ ครับตอนนี้เราอยู่ใน Amazon Sphere นะครับโดยที่มีหัวหน้าทีมนะครับคือลุคเดอะลุคนะครับพาเราเข้ามาทัวร์ใน Amazon แล้วเราก็มีผู้ร่วมทีมคนใหม่นะครับอีกหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวให้ทิสาแนะนําเพื่อนหน่อยก็อันนี้เพื่อนทิสาเองนะคะเป็น IPM ด้วยกันตอนที่ชอยู่ชาร์ลีคอมมิวนิตี้คอลเลจ Hello my name is Justin I'm international student leader at c l a n l e Community College and I work with her What did you do at s h o l and then where did you transfer to uh huh. Oh I studied computer science and then I transferred to uh, University of California San Diego <Did S 3> in California you high school I also did high school competition i n d community college ทางที่จะเข้ามาใน Amazon Sphere ก็มี2ทางนะทางที่1ก็คือมาในวันที่มันเปิดให้ public เข้าได้ หรือทางที่2ก็คือให้พนักงานของอเมซอนพาเข้ามาเดี๋ยวผมให้เพื่อนแนะนำนิดน,นึงว่าถ้าจะเข้ามาต้องทำยังไงนะครับในรายละเอียดมากขึ้น So d o Can you tell us a bit more about how people can come into Amazon's sphere they want to come to <Yeah. S 1> take a look or walk inside during the weekdays you can go with an Amazon employee as a visitor weekday right what we're doing <Yeah. S 3> right now or you can reserve uh, open for the public Saturday, first and third Saturday each month. You just reserve a time and you can come as general public on Saturday. So what people can do in here, and like in addition to walking around, getting close to the nature, anything else? Well, you can learn about the plants, you know, yeah. like special plants. Like some of these are like unique plants you don't normally see elsewhere. Yeah. Most of the plants are from tropical forests, so they're not uh, going to be America. native plant here in, in Pacific yeah. Northwest, yeah. right? So South America, right? ก็รู้จักแหล่งพิซซันดิสคูลเข้ามาก็มาเดินเล่นได้นะหรือมารู้จักต้นไม้พันธุ์ต่างๆที่มันไม่ได้มีใน Pacific Northwest อย่างพวกนี้ไม่มีแน่นอนนี่จ bloom right now s <S uh, very cute ใช่ก็มาเดินดูพันธุ <t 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 ์ไม้ที่มันมาจาก t ropical forest บางอย่างเราอาจจะคุ้นหรือเคยเห็นในประเทศไทยหรือ southeast asia แหละแต่บางอย่างก็อยากจะไม่อาจจะไม่เคยเห็นนะเพราะมาจากบราซิลหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เข้ามาได้วันเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ได้มีคนรู้จักทำงานที่อเมซอนเนาะแต่ว่าวันธรรมดาเนี่ยก็ให้คนที่ทำงานที่อเมซอนพาเข้ามาได้ครับก็มีช่องทางที่จะเขาได้สองทางแล้วอันหนึ่งที่คนมาก็คือมาถ่ายรูปกันแบบนี้นี่เขามาถ่ายรูปกันแบบข้างหลังนี้ตรงนี้นะคะเป็นเรียกว่าไลฟ์วอล์นะผนังที่มีแต่ต้นไม้เป็นหนึ่งในที่ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะที่มีแทบวอล์แบบนี้ so do people really work here it's an office yes oh especially like well this is kind of like a lunch spot right and it's uh, like this area is a little like, you know um, it can get a little more quiet so people can focus and work more oh. on an individual basis as oh. we go upstairs that's like where people have lunch more like interaction talking so this is more like a quite a like ambient light ah. for relaxation, <laughs> deep work. Mm. Yes, and they're just sitting next to the plants. Yeah, yeah. Exactly. It's quite humid here. Let's go. Yeah. Let's go up. I yeah. agree. คืออะไรครับทิศาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทิศาพูดดีกว่าข้างหลังเนะี่ยมันเป็นห้องน้ำนะคะเราไม่ไปถ่ายข้างในหรอกแต่ว่ามันเป็นห้องน้ำ all gender restroom หนะมายความว่าไม่ได้แยกชายหญิงนะคะแล้วก็ไม่ได้แยกเพศเลยใครก็เข้าไปห้องไหนก็ได้คะ่ะซึ่งความแตกต่างกับห้องน้ําปกติก็คือห้องน้ําปกติพี่เมกาเนาะมันก็อาจจะแบบว่าประตูมันจะปิดแบบไม่ไม่ได้แบบ ตั้งแต่เพดานถึงพื้นใช่ปะตอนนี้มันก็คือจะปิดมิดชิดทั้งหมดเลยนะคะไม่มีช่องไม่มีอะไรเลยก็คือเป็นห้องน้าแบบพายเวทของตัวเองอะไรเงี้ยเขาก็เลยทําให้เป็น all gender restroom แล้วก็ก็รู้สึกปลอดภัยนะไม่ได้รู้สึกแบบแปลกอะไรแต่ที่เนี่ยเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะโดยเฉพาะที่เสียโทแต่ว่าที่ไทยน่าจะยังไม่มีนะแล้วทีสาคิดว่าทําไมเราถึงต้องมี all gender restroom ครับ ก็มันเป็นเรื่องของ discrimination ม้งคะ่ะหมายถึงว่าไม่เหยียดเพศอะเพราะว่าแบบที่ไทยก็มีสาวประเภท2ใช่ไหมเอ่อ transgender อย่างเงี้ยเยอะใช่ไหมคะตอนนี้จริงๆ recently ก็มี debate กันว่าเ,เขาควรจะเข้าห้องน้ำผู้ชายหรือเข้าห้องน้ำผู้หญิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือที่เนี่ยเขาก็จะ eliminate ก็คือกำจัด conversation หรือว่าเรื่องของการเหยียดเพศหรือว่าเรื่องของการแบ่ง เศอะไรเงี้ยพวกนั้นไปเลยเมื่อต้องเข้าห้องนำ้ำอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแหละแต่ว่าก็อย่างไทยก็ยังมีดีเบตกันอยู่เลยเนาะแต่ว่าที่นี่ก็คือเขาก็ตัดปัญหาตรงนี้ไปเลยนะคะทุกคนก็รู้สึกปลอดภัยเหมือนเดิมนะไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าตัวห้องน้ำเองมันก็มีชิดดีในสังคมทางอเมริกาอย่างในเียโตระมันค่อนข้างโปรเกรสซีฟเรื่องของการฮ <lus> uh, ิวแมนไร h t ้เอออินคลูซีวิตี้นะมันจะมีเรื่องของด i เวอร์ซิตี้แ n ะอินคลูชันพูดถึง เยอะแยะเลยนะทั้งในที่ทํางานสถานศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนันน่นเป็นการทำอ,อันนึงแหละที่ทําให้องค์กรหรือสถานศึกษามันเป็นส่วนหนึ่งของ diversity and inclusion คือคนที่อาจจะไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นชายมากๆหรือคนที่เป็นผู้หญิงมากๆอาจจะ,ะมีความ f l u ดีึเนาะแบบว่ามีการเปลี่ยนผ่านของเพศสภาพที่รู้สึกว่าเราเป็นเนี่ยอ,อยู่เรื่อยๆเขาก็อาจจะ ไม่ต้องคิดว่าจะเข้าหญิงหรือชายดีก็ทําให้คนหลายๆกลุ่มนะครับที่อาจจะไม่ได้ฟิตอินว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็เข้าได้โดยที่ไม่ต้องมารู้สึกกกดดัตนตั้งค<อ>ํา<อ>ถามว่าตัวเองว่าเราจะเข้าอันไหนดีนะก็เป็นเรื่องของ diversity and inclusion ที่เป็น culture ที่ค่อนข้างใหญ่ในอ,อเมริกาเนาะก็ประมาณนี้ครับพอดีเข้าห้องน้ําแล้วเห็นเรื่องนี้แล้วก็เห็นว่าเออตอนไปเยี่ยมวิทยาละยบางวิทยาลัยก็เริ่มมี ห้องน้ำที่เป็นออรเจนเดอร์ละก็อยากพูดถึงแล้วก็เผื่อใครมาเรียนมาทํางานที่นี่มาเที่ยวก็ได้ไม่ตกใจว่าจะเข้าห้องน้ําไหนดีก็คือเข้าได้เลยไม่ต้องกังวลน,นะครับตอนนี้เราน่าจะอยู่ชั้นประมาณชั้น5แล้วนะแล้วก็มาสังเกตต้นไม้ต้นนี้นะคะซึ่งมันใหญ่มากตอนนี้เราอยู่ชั้น5ใช่ไหมมันขึ้นไม่ถึงชั้น6แเลยวะคะแล้วมันก็เริ่มมั้งแตแบบประมาณน่าจะประมาณชั้น3ามอะ่ะเอาล่ะ justin gasper e n เรา ask you how how do you think this tree got here uh, my guess is they either for it sideways or they open some kind of glasses. These glasses are openable. Oh, and mm. they move it inside. Ah, oh, or like maybe they do it sideways. Ah. Yeah. Oh, so what is the answer? Or maybe they just grow it. <laughs> <From> <laughs> like, like in a year it makes that big. <laughs> you know, that's an option. The magic powder. Magic powder. Oh. Just kidding. You see those rings up top? They uh -huh. had to create that so they can take an helicopter. to move the tree I think from Uda through that hole down here so the tree came in the last through oh, wow. Th that hole there t h e yeah o p n this. y e they open, yeah, they oh. open that so your answer is partially they have to right? design it that way ก็คือวงแหวนข้างบนนะคะ มันเปิดได้นะหมายถึงว่ากระจกข้างบนมันเปิดได้ก็จะสิงก็พูดก็ทายถูกนะคะมันเปิดได้แล้วก็เขาก็เอาเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมาย่อนต้นไม้ลงมาจากข้างบนน่าจะเป็นดูบอกว่าน่าจะเป็นต้นสุดท้ายแหละที่เข้ามาตรงนี้นะคะแล้วก็ดูบอกว่าไฟตรงนั้นนะคะแทนแสงอาทิตย์นะเพราะว่าที่นี่แบบบางทีส่วนใหญ่น่ะอากาศมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะยิ่งช่องฟอร์เวิบินเทอเนาะก็ต้องการแสงอาทิตย์ ต้นไม้จะได้อยู่ได้แล้วก็ปรับตัวได้นะคะ All right, do it, <Woo! laughs> it doesn't go this way right shit. ไปดูเมืองเซียร์เทลกันครับ ข้างหลังนี้นะคบเป็นสนามพิกกอลบอลนะคบเป็นกีฬาที่เกิดขึ้นในวอชิงตันสเตทนะเป็นพับบิกพิกกอลบอลคอร์ดนะครับแล้วก็เป็นกีฬาที่กำลังเติบโต,ตเร็วที่สุดในอเมริกาเลยนะครับพิกกอลบอลคืออะไรเดี๋ยวลองถามเพื่อน What is pickleball? It's America's fastest-growing sport. And how do you play it? It's like a mix of uh, badminton, tennis, and uh, table tennis. Okay. So if anyone want to look up the rules on YouTube. Yeah, see how to play pickleball. <laughs>

โอเคครับมาถึงแล้วนะครับ p เป e Needle นะครับเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเซียโตนะครับซึ่งก่อตั้งขึ้นในช่วงที่จัด World f a i r 1962นะครับตอนนั้นเซียโตเป็นเจ้าภาพจัด World f a i r นะเป็น Expo ระดับโลกนะครับซึ่งเออซียโตเนี่ยเลือกสร้างอันนี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองนะคือคนมาที่เมืองนี้ก็จะได้รู้ว่า Seattle เซียโตรไหนมีสัญลักษณ์อันนี้อยู่แล้วก็จะนึกถึงเซียโตนะครับแล้วก็เออเป็นหอที่เราขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อดูวิวเมืองได้นะครับถ้าเก มีเวลาแล้วมีงบในการเที่ยวเนี่ยก็ขึ้นไปด้านบนเพื่อดูวิวเมืองได้นะครับนอกจากตัวเกรดวิวแล้วก็ไปดูวิวด้านบนสเปซนิดเดลได้นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็มีกิฟช็อปเซเวนเนียขายนะครับแล้วก็ใกล้ๆก,กันก็จะมีมิวสิกมิวเซียมนะครับเป็นมิวเซียมเรื่องดนตรีนะเพราะว่าเซียร์เทลเนี่ยเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องของมิวสิกนะครับตั้งแต่ช่วง8090นะครับจิมมีฮ่ฮนดิกเอ,เองก็อยู่ที่นี่นะครับช่วงนั้นแล้วก็มีมิวเซียมที่เป็น Glass House วนะเป็นแบบไปดูการหลอมแก้วนะครับที่ทำเป็น material เป็นวัสดุต่างๆนะครับมีสีสันสวยงามมีรูปทรงที่น่าสนใจใครสนใจงานสร้างสรรค์ที่ทำจากแก้วนะครับก็เข้าไปดูได้แล้วก็ใกล้ๆก,กันมีฟาล์เทนด้วยนะครับเป็นน้ำพุที่ช่วงหน้าร้อนหรืออาจจะปลายปลายสปริงเนะี่ยคนก็จะมาเล่นน้ำกันขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะเดินมาจากดาวเทาก็ได้หรือจะนั่งโมโนเรลก็ได้นะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับหรือจะนั่งรถบัสมาก็ได้ก็แล้วแต่ว่าเดินทางสะดวกยังไงนะครับก็มาได้นะครับเป็นนเดองหนงสถานที่สําคัญที่เป็น symbolic location ของเซียร์ราี่่น่ามาเที่ยวครับ เดินมาถึงฟาวเทนนะครับในส่วนของเซียร์เท e เซ็นเตอร์ที่อยู่ติดกับเฟรนโดนะช่วงนี้มันถูกใช้จัดงาน r t r w h w t s t l k l i f e นะครับ mm hmm. ก็จะมีเต็นต์มีดนตรีมีงานแสดงต่างๆมากมายอย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับเปิดให้ดูก็เอาดอร์นะครับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่สำคัญของคนในย่านเมืองเซียร์เท่าเลยเนาะอากาศดีหน่อยหรือช่วงที่มันไม่ได้หนาวมากเขาก็จะมี outdoor activity กันพวกนี้นะครับมีเฟสติวัลมีอีเวนต์ต่างๆนะครับที่ให้เราได้ออกมาใช้ชีวิต outdoor กันเนาะว่าบรรยากาศประมาณน,นี้ครับ นี่ครับวันนี้คือป้ายเอลเ h ฟ n t นนะครับคาวอชนะครับคือเมื่อประมาณ10ปีก่อนตอนผมอยู่เซียร์โธ่เนี่ยมันเคยมีป้ายแบบนี้ยูเอเอใหญ,ใหญ่อยู่ในย่านนี้เลยนะครับแต่ว่ามันเวนแบงค์หลับนะครับหมายความว่าล้มละลายนะแล้วก็อเมซอนสร้างย่านนี้ขึ้นมานะครับเพื่อทาเป็นออฟฟิศของอเมซอนะแล้วก็ได้นำป้ายนี้ที่เป็นขนาดย่อเนี่ยมาตั้งไว้ตรงแยกนี้นะครับก็ใครมาเซียร์โธ่ก่อนหน้านี้สัก10ปีก็อาจจะเคยเห็นป้ายนี้เนาะ ทีนี้มันไม่อยู่แล้วเพราะมันล้มละลายไปใช่ไหมแต่อเมซอนจ้างขึ้นมาสเปซตรงนี้เขาก็เลยเอาป้ายนะแบบจำลองมาใส่ไว้เพื่อให้คนยังนึกถึงป้ายนี้อยู่สําหรับการมาย่านนี้ของเซียเทลครับตอนนี้อยู่ที่ดิเซ t i o น p พ s s นะครับเป็นสะพานที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเชื่อมระหว่างฝั่งของเมลเบ v ร์นอ s ก a ร์จิตนะครับไปยังวิ i t ี y ไอแลนดนะครับแต่ถ้าล่วงลงไปแนวคง ไม่ได้อัดวิดีโอแล้วนะครับน้ำเชี่ยวมากข้างล่างนี่เชี่ยวแค่ไหนดูนี่มาถึงแล้วบนยอดเขา Can I have it? No she's just gonna give it to you